ที่ว่าเราฟ้องกลับนะครับ จะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเสียทั้งสองทางเลยหนึ่งถ้าชนะคดี ก็ว่าสองมาตรฐาน ถ้าแพ้เสื้อแดงเฮ ใช่ไหมฮะเราไม่มีอะไรได้เลย จะมีวิธีการอะไรอีกไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเรื่องคดีเนี่ยเป็นเรื่องสู้กันแต่ว่าถ้ามองในภาพใหญ่นะครับผมคิดว่าภาพใหญ่ในเวลานี้เนี่ย การเมืองเนี่ยมันมาถึงจุดการเมืองสองขั้ว เพราะฉะนั้นวิธีการในการต่อสู้การเมืองสองขั้วเนี่ย ในทางหนึ่งที่คุณป้องกันตัวเองโดยการใช้เกราะทางกฎหมายนะครับ อีกทางหนึ่งคุณก็ต้องขยายมวลชน คุณต้องขยายข้อเท็จจริง และคุณต้องหยิบมวลชนเนี่ย ขึ้นมาเป็นตัวที่จะเป็นกันชน ในแง่ข้อเท็จจริงให้กับ ขั้วความคิดการเมืองแต่ละข้าง ปัจจุบันเนี่ยเสื้อแดงมันทำอยู่ข้างเดียวโดยพรรคเพื่อไทย พอประชาธิปัตย์เริ่มเคลื่อน ด้วยการใช้เวทีผ่าความจริงด้วยการจัดโรงเรียนการเมืองด้วยการมีกลุ่มที่คุณอนิกทำอยู่นี่นะครับฝ่ายโน้นเขาก็เริ่มตื่นตัวนะครับเขาก็กลัวเพราะกลายเป็นว่าเขาไม่ได้พูดข้างเดียวแล้วมันพูดสองข้าง เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่ามีหลายวิธีการไหมนี่เป็นหนึ่งในวิธีการที่เราทำกันอยู่ เพราะฉะนั้นที่สุดของมันนี่นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า มันน่าวิเคราะห์มากการเมืองว่าสุดท้ายมันจะจบลงอย่างไร ผมไม่ยังมีความเชื่อนะครับว่า ทักษิณ ถ้า เดินสุดซอย เขาก็รู้ว่าแคลชแน่นอน ปะทะแน่นะครับ แต่คนอย่างทักษิณเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจ มันจะเล่นบทแข็งไปแล้วมันต่อรองไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ถ้ามันเสียมันต่อรอง
ที่คุณอภิสิทธิ์วิเคราะห์ว่าจะยุบสภาเลือกตั้งปลายปีเนี่ยมีโอกาสสูงมาก เหตุผลก็คือเขาก็แย่เรื่องกฎหมายนิรโทษไปถ้าคนต้านเยอะเขาก็ถอย แต่ถ้าไม่ต้านนะครับมันก็เอาถ้าเอามันกินรวบเลยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเขาแพ้ เขากลับไปสู่ การเลือกตั้ง เขาต้องการเอาประเด็นเรื่องนิรโทษแก้รัฐธรรมนูญเป็นประเด็นนำในการเลือกตั้งเพราะอะไรครับเพื่อกลบเรื่องของแพง เพราะเขารู้ว่าตอนนี้รัฐบาลคะแนนเสียงตกของแพงคนขายของไม่ได้ชาวบ้านไม่มีตังค์จับจ่ายใช้สอยเขาก็หยิบประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญนิรโทษมาเป็นประเด็นหลักกลบประเด็นที่เขาล้มเหลว
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าการเมืองถึงจุดที่ไม่ปะทะและนำไปสู่การเลือกตั้ง การต่อสู้สองขั้วนี้จะแหลมคมมากนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถจะไปสู่ชัยชนะได้ซึ่งผมเชื่อเรามีโอกาสนะครับถ้าเราเดินหน้าอยู่อย่างนี้เต็มที่ต่อไปเนี่ย ผมก็คิดว่าบทสรุปมันก็จะเด็ดขาดขึ้นถ้าเราชนะกลับมาแน่นอนครับการรื้อฟื้นเรื่องไม่ถูกต้องทั้งหลายกลับไปสู่การชำระคดีความที่ต้องทำ ทาลิปก็คงจะ